สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันหิวตอนกลางคืน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย หิวข้าวจัด ประหลัดบอกประหลัดลาออกยังบอกว่าหิวข้าวจัดเลย โคตรของโคตรหิวอะตอนเนี้ย โอ้ยทำไงดีเดี๋ยวทีเนี้ย ตู้เย็นมีอะไรให้กินบ้างเนี่ย มา มา มาเลยทีนี้ ตู้เย็นมีอะไรให้กินบ้างเนี่ย ว้าวว้าวว้าวหลายอย่างเลยอะ ฉันขอนั่งกินตรงนี้ก็แล้วกันนะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้ยโคตรของโคตรหิวเลยอะ โคตรของโคตรหิวเลย โอ้ยหิวไม่ไหวละ ตอนเย็นกินอาหารน้อยเกินไป หิว หิว โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยโคตรหิวเอ้ย มีอะไร เอาออกมาให้หมด โอ้ยคุณ ลงไปน้ำให้ฉันกินหน่อยสิ ฉันหิวน้ำอ่ะ หิวน้ำหรอ เดี๋ยวผมไปกิน ไปเอาให้ โอเค โอเค ขอน้ำเย็นนะคุณ โอเค โอเค แล้วมาหิวอะไรวันนี้ ตอนนี้วันเนี่ย เฮ้ย โคตรของโคตรง่วงนอนเลยที่นี่นี่ เฮ้ย ตัวไรนี่ ตัวไรนี่ มันจะหันมาแล้ว นี่ พ่อ ลูกเอง อ้าว ลูกเองเหรอ แล้วมานั่งกินอะไร อาหารอะไรตรงนี้ล่ะ ที่นั่งดีๆไม่กิน หิว ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้ เอาลูกฟื้นก่อนสิ ไม่ไหวละ โดนตีตรงนี้ ทำไงดีล่ะ ถ้าเกิดแฟนลงมาเจอลูกในสภาพนี้ ด่าฉันยับแน่ๆ ลากมันเข้าห้องดีกว่า ไม่คิดจะขอโทษกันหน่อยเหรอคุณพ่อ ไปแล้ว ไปแล้ว เก็บ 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 โทษทีอ่ะ กระทะอยู่ใกล้มือเกิน คุณไหนน้ำฉันล่ะ โทษนะคุณ ผมไม่ได้แช่น้ำเย็นไว้อะ น้ำอุ่นก็ได้ มันหมดแล้ว นอน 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 ข้าหิวน้ำไม่ไหวแล้ว น้ำในสระหน้าบ้านนู่นน่ะ น้ำทะเลเว้ย นอนละ นอนละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย